สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้มาพบกันค่ะกับรายการเล่าเรื่องข่าวนะคะ ต้องบอกว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะ ที่เราจะมาอัปเดตพูดถึงกันเนี่ยต้องบอกว่าไม่ติดตามไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ รีบกดติดตามกันไว้นะคะ และอยู่กับใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกอย่างเช่นเคยค่ะ วันนี้ใบเฟิร์นจะพาทุกคนนะคะ ไปชมกับหลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถ อี วี หรือสถานการณ์การลงทุน และวันนี้กับเรื่องที่จะพูดถึงกันในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเริ่มกันนะคะ มาที่การลงทุนของเกาหลีค่ะ ที่มีความพยายามนะคะ ที่จะมาลงทุนในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งถิ่นฐานการผลิตค่ะ กับอุตสาหกรรมยานยนต์ อี วี หรือจะเป็นทางด้านของจีนนะคะ ที่ตอนนี้ต้องบอกว่านโยบายนะคะ การหนุนรถ อี วี ในจีนเนี่ยที่รัฐบาลไทยนี่แหละที่สนับสนุนในเรื่องนี้ จนทำให้ตลาดรถยนต์ในไทยพังแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ หรือจะเป็นในเรื่องของถังแตกนะคะ กับรถ อี วี จีนเองค่ะ ที่ต้องบอกว่าแหมแข่งขันกันเองนะคะ จนสนามการแข่งขันของเขาจีนเองก็หลากหลายค่ายก็ลำบากค่ะ แล้ววันนี้จะเป็นยังไงเนี่ยต้องมาติดตามกันนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าสำหรับเรื่องที่เราจะพูดถึงเรื่องแรกในวันนี้ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของทิศทางนะคะ การลงทุนความร่วมมือต่างๆค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยเราก็มีสัมพันธภาพอันดีนะคะ กับทางเศรษฐกิจหรือการค้าต่างๆ กับทางประเทศเกาหลีด้วยนะคะ โดยตอนนี้เนี่ยทางเกาหลีนะคะเขามีแพลนนะคะว่าเขาจะมีการจ่อทุ่มพันล้านเลยค่ะ ลงทุนนะคะกับรถ อี วี แล้วก็แบตเตอรี่ในไทยพร้อมกับบริษัทของพวกเครื่องสำอางอะไรที่เขาแบบมีความเชี่ยวชาญต่างๆด้วยนะคะ โดยล่าสุดค่ะทางด้านของคุณพิชัยนริพัฒพันธ์ค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้มีการเปิดเผยว่ามีการหารือกันค่ะกับทางด้านของเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยนะคะ กับทางด้านของท่านปาร์คยงมินด้วยนะคะ เจรจากันว่าจะมีการลงทุนค่ะในเรื่องของหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจไทยเกาหลีใต้นะคะ ให้ได้ข้อสรุปภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาก็มีการมองนะคะว่าเราต้องการที่จะรื้อฟื้นค่ะการประชุมกับคณะกรรมการร่วมทางการค้าที่ห่างหายไปกว่า ยี่สิบ ปีด้วยกันนะคะคุณผู้ชม โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะร่วมกระชับความร่วมมือทางด้านของเศรษฐกิจด้วยค่ะ โดยไทยและเกาหลีเองนะคะ ระหว่างนี้อยู่ในช่วงของการเจรจาจัดทำ เอฟ ที เอ นะคะ ชื่อว่าความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจค่ะ อี พี เอ ไทยเกาหลีใต้ ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นการต่อยอดและก็เปิดตลาดทางการค้าให้มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยณตอนนี้นะคะ จริงๆเนี่ยไทยกับเกาหลีใต้เองมีการทำภาคีร่วมกันอยู่แล้วนะคะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้อตกลงการค้าเสรีอาเซียนเกาหลีใต้นะคะ แล้วก็รวมถึงความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคด้วยค่ะ โดยจะมีการขยายความร่วมมือในเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเช่นการค้าดิจิทัลหรือจะเป็นห่วงโซ่ การผลิตนะคะ โดยทางเกาหลีใต้เองก็พิจารณาเปิดตลาดสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพค่ะ และก็มาตรฐานสูงของประเทศไทยด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกผลไม้เมืองร้อนค่ะ มะม่วงมังคุดสับปะรดนะคะ ที่ต้องบอกว่าขึ้นชื่อของไทยอยู่แล้ว แล้วเราก็มีกำลังการผลิตในเรื่องนี้ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะ สำหรับในการประชุมเจรจาความตกลง อี พี เอ ไทยเกาหลีใต้รอบที่สาม คุณผู้ชมในช่วงที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนะคะ ทางไทยเองเนี่ยก็มีความพร้อมนะคะ ที่จะต้อนรับณตรงนี้ค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องของการลงทุนดีกว่าคุณผู้ชมว่าเกาหลีใต้เขาจะลงทุนอะไรกับเราบ้าง แล้วเราเองเนี่ยที่มีการส่งออกหรือว่านำสินค้าเขาเข้ามาเนี่ยสถานการณ์ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ โดยต้องเริ่มกันที่ทางด้านของการลงทุนนะคะ เพราะว่าจริงๆเกาหลีใต้เองเนี่ยลงทุนในประเทศไทยเนี่ยต้องถือว่าเป็นอันดับหกของอาเซียนค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะ บริษัทยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ค่ะ อยู่ในระหว่างการเตรียมเข้ามาลงทุนผลิตยานยนต์ไฟฟ้า แล้วก็ชิ้นส่วนอะไหล่ต่างๆนะคะ แบตเตอรี่ในไทย ซึ่งลงทุนเนี่ยเขาบอกว่าประเมินมูลค่าเอาไว้เนี่ยประมาณ สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐด้วยกันค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของเครื่องสำอางเกาหลีใต้ค่ะ ก็นับว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ คุณผู้ชมที่เราจะได้มีการเชิญชวนค่ะ นักลงทุนมาลงทุนเพิ่มเติมด้วยในอุตสาหกรรมเป้าหมายอื่นๆ เช่น ทางด้านของอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ค่ะ แล้วก็รวมถึงแผนวงจรพิมพ์ค่ะ หรือจะเป็นการแพทย์เทคโนโลยีชีวภาพนะคะ แล้วก็รวมถึง ดิจิทัล เอ ไอ Data Center ค่ะ เทคโนโลยีหุ่นยนต์นะคะ แล้วก็ยังรวมถึงอุตสาหกรรมสร้างสรรค์และคอนเทนต์ด้วย เพราะว่าในเรื่องของการสร้างสรรค์และคอนเทนต์เนี่ย เกาหลีใต้เขาเชี่ยวชาญจริงๆนะคะ ในเรื่องนี้ถ้าเขามาลงทุนก็อาจจะเป็นโอกาสอันดีที่ทำให้คนไทยเราเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพในเรื่องเหล่านี้ไปด้วยก็เป็นไปได้ค่ะ และก็ยังรวมถึงนะคะสำหรับข้อมูลที่เราได้มีการระบุกันไว้นะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชมประเทศเกาหลีใต้กับเมืองไทยเนี่ยเป็นคู่ค้าอันดับ สิบสอง เลยนะ แล้วก็ยังรวมถึงมูลค่าการค้าระหว่างกันนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ ไทยส่งออกไปเกาหลีใต้ หกพันเจ็ดสิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐด้วยกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วต้องบอกว่าสินค้าส่งออกที่สำคัญก็มีมากมายค่ะ คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของน้ำมันสำเร็จรูปค่ะ ผลิตภัณฑ์ยาง น้ำตาลทรายแผนวงจรไฟฟ้า ผลิตภัณฑ์อลูมิเนียมค่ะ ทีนี้มาดูกันว่าไทยนำเข้าเท่าไหร่บ้างค่ะ ไทยนำเข้าจากเกาหลีใต้นะคะ อยู่ที่ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐด้วยกันค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็มีการนำเข้าอะไรบ้าง ก็มีทั้งเหล็ก เหล็กกล้า ผลิตภัณฑ์แผงวงจรไฟฟ้าเคมีภัณฑ์ เครื่องจักรกลแล้วก็ส่วนประกอบต่างๆนะคะ อันนี้ก็ต้องถือว่าในช่วง สิบ เดือนแรกที่ผ่านมาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ การค้าสองฝ่ายเนี่ยมีมูลค่ารวมนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพั พันเก้าร้อยหกสิบ ล้านเหรียญสหรัฐด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นการส่งออกอยู่ที่ ห้าพันสี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐค่ะ ส่วนการนำเข้าเข้าสู่ไทยเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะ นอกจากมีจีนเข้ามาลงทุนเนาะกับในเรื่องของรถ อี วี หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้าต่างๆในประเทศไทยแล้วเกาหลีก็เล็งเห็นโอกาสนี้เหมือนกันค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะ พอมีการแข่งขันกันมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็อาจจะหมายถึงว่าเราจะได้ใช้เทคโนโลยีที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะได้ข้อเสนอที่เขาแข่งกันแล้วผู้บริโภคได้ประโยชน์มากขึ้นก็เป็นไปได้ ต้องติดตามนะคะในเรื่องนี้ค่ะ